PAITANGDAI สวัสดีครับ ผมเจื้อว่าคนร้องกวางหลายๆ คนยังบ่ฮู้ว่ามีร้านหมูกระทะเปิดใหม่ใจ๋ก๋างเมืองร้องกวาง
อยู่กันที่ร้านโกดังหมูกระทะครับ
แม่นละครับ ร้านโกดังหมูกระทะ ซึ่งเป๋นร้านหมูกระทะเปิดใหม่ของอำเภอร้องกวาง ใผไปใผมาอำเภอร้องกวางจะหันร้านนี้ตั้งตระหง่านอยู่ข้างทาง และจะบอกว่ายามเมื่อคืนนี่สะดุดต๋าขนาดครับ เข้ามาในร้านปุ๊บ เฮาก็เจอกับของเยอะแยะมากมายเลย บ่ว่าจะเป๋นเนื้อ หมู ไก่ เป็ด มีหมดทุกอย่างเลยครับทุกคน ตี้สำคัญคือร้านนี้เฮาคิดราคาแบบต๋ามใจ๋ ใผกิ๋นน้อยกิ๋นนักก็เอาไปจั่งเอาครับทุกคน ราคาเริ่มต้นตี้ 119 บาท บ่แปงเลยครับ นอกเหนือจากนั้นจะบอกว่าน้ำจิ้มเปิ้นอย่างเหมาะ มีสองรสชาติสองสูตร แถมพริกสับและกระเทียมสับแบบบ่อั้น และตี้สำคัญคือน้ำจิ้มเปิ้นหื้อฟรีนะครับทุกคน กระทะพร้อมแล้ว หมูพร้อมแล้ว เฮาก็มาจัดกั๋นเลยครับ ก๋านกิ๋นหมูกระทะเปิ้นบอกว่าต้องกิ๋นเกรียมๆ ปิ้งมันกรอบๆ ราดด้วยน้ำจิ้มหมูกระทะหื้อมันชุ่มฉ่ำไปหมดเลยครับ ชุ่มฉ่ำอย่างเดียวบ่ปอ เฮาต้องใส่พริกสดและกระเทียมสับตวยครับ ก๋านกิ๋นหมูกระทะกับหมี่หยกนี่มันต้องเป๋นของคู่กั๋นแต๊ๆ ครับ แหมกำเฮาก็บ่รอจ๊า ตักใส่ปากต๋อนมันฮ้อนๆ เนี่ยครับทุกคน ถ้าบ่ลวกปากลวกคอมันตึงบ่ลำแต๊ครับ ระหว่างทางเฮาบ่อิ่มเตื้อ เฮาก็สามารถไปตักใหม่ได้นะครับ เปิ้นก็คิดราคาต๋ามตี้เฮาตัก ยังไงก็ใผผ่านไปผ่านมาก็สามารถแวะอุดหนุนไปได้นะครับ ร้านเปิ้นติดถนนตรงปากตางทุ่งศรีเลย อย่าลืมกดไลก์กดแชร์เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อกับช่อง PAITANGDAI อย่าลืมกดติดตามนะครับทุกคน อยากหื้อไปกิ๋นตี้ไหนก็สามารถคอมเมนต์กั๋นได้นะครับ เจอกั๋นคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ